มีคำถามบอกว่าชอบออรัลเซ็กส์มากกว่าการสอดใส่แปลกไหมคะอ่าเพราะกลัวเจ็บคิดแล้วก็จะร้องไห้
หลักๆอ่ะ
อืม
ก็ไม่แปลกนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าคนเราเนี่ยมันมีจุดที่เราชอบในแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันนึกออกไหม
อืม
แล้วก็เหมือนน้องพูดออกมาด้วยว่าน้องอาจจะเคยมีประสบการณ์ว่าสอดใส่แล้วเจ็บเนี่ย
กลัวเจ็บค่ะ
พอเคยเจ็บก็คือกลายเป็นว่ากลัวมันเป็นความกลัวที่ฝังใจ
อ่า
ก็ทำให้เราไม่ไม่รู้สึกมีความสุขกับการสอดใส่ และเผอิญว่าเราอาจจะเหมือนกับมีความสุขได้กับการที่ทำ
ค่ะ
oral sex อย่างเดียว มันก็เลยทำให้เราแบบยึดติดกับอันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ายังสาวอยู่เนี่ย ก็ต้องลองไปดูว่าที่สอดใส่แล้วเจ็บเนี่ยเป็นเป็นเพราะอะไร เช่นน้ำหล่อลื่นไม่พออะไรหรือเปล่า จริงๆก็ถ้าลองเปิดใจดูอีกครั้งหนึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เจ็บหรือว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่น้องคิด
ค่ะ
หรือว่ามันก็จะมีโรคบางโรคนะคะ ที่เขาเรียกว่าโรคจิ๋มล็อกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งใน
อื อ ๆ ๆ ๆ
YouTube churakchuros ก็มีว่ามันก็เกิดจากที่กล้ามเนื้อบริเวณนั้นมันหดเกร็งมากๆจริงๆ สอดใส่เข้าไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งพวกนี้ก็มีวิธีแก้มีวิธีรักษาได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่เราเป็นมันไม่ได้แปลกเลย อืม
ค่ะ
รักคืออะไร